ร์น-ศิรัถยา อิศรภักดีครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเงิน และผู้ก่อตั้ง Wealth Me Up สื่อด้านการเงินส่วนบุคคลตั้งคำถามกับเรานะครับ ว่าพร้อมแค่ไหน ถ้าต้องเกษียณในวัย 75 ปี เธอรออยู่แล้วนะครับ ในช่วงเกาะติดเศรษฐกิจครับ
ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยศิรัถยา อิศรภักดี
สนับสนุนโดย ขาวละออเภสัชสมุนไพรคุณภาพสำหรับทุกกลุ่มอาการ ขาวละออเภสัชสมุนไพรที่คุณวางใจได้
สวัสดีครับน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พร้อมไหมอะครับ คุณเฟิร์นพร้อมไหม
จริงๆส่วนตัวเฟิร์นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เฟิร์นสามารถเกษียณได้เพราะว่าเราสามารถสะสมตัวสินทรัพย์ได้ก้อนหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลอง early retire เกษียณเร็ว แล้วก็ใช้เวลาแบบว่างๆแบบไม่ทำอะไร สัก2-3 เดือนนะคะก็เบื่อมากเลยค่ะคุณวารินก็รู้สึกว่า จนวันนี้ถามตัวเองว่า60เราจะเกษียณหรือเปล่าก็ต้องตอบตามตรงว่าคงไม่แต่ว่าคงจะมีวิธีในการเลือกทำเลือกเวลาที่เราจะใช้เนี่ยกับแต่ละอย่างเนี่ยต่างไปจากวัยที่เรายังมีแรงเยอะยังมีกำลังกายสูงยังนอนดึกได้อะค่ะ เฟิร์นก็อยากถามคุณวารินเหมือนกันว่าพอไหมคะ75
ผมเนี่ยพร้อมคืออย่างนี้คุณเฟิร์นเพราะว่าผมเนี่ยฟรีแลนซ์มาตั้งแต่อายุ 25 นะฮะคือทำงานประจำได้แค่ปีเดียวอะนะครับจากนั้นก็ฟรีแลนซ์มาตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี
อ่า
work life balance มาตลอด
อืม
แล้วก็อยู่ในคอนเซปต์ที่ว่า life is a vacation when you enjoy what you do
อืม
when you love what you do เนี่ย life is a vacation เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่ามันคือทำงานไง
อ่า
แล้วเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าหยุดเนี่ยมันก็จะทำให้เฉา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าคนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้ก็กำลังเทรนด์เรื่องของ work life balance เนี่ยนะฮะ ก็จะไม่รู้สึกอะไร ถ้าจะต้องเกษียณแบบไม่ต้องเกษียณน่ะก็คือทำงานมันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆ
อืม
slowly ไม่อยากใช้คำว่า early retire แต่เป็นแบบว่า slowly retire มากกว่านะครับสำหรับผมนะ
อืม
อืม
อืมค่ะซึ่งจริงๆก็อาจจะต้องบอกว่าคุณวารินกับเฟิร์นเนี่ยเราอาจจะโชคดีก็ได้ <laughs> คือด้วยความที่เรายังพอมีทักษะบางอย่างที่สามารถทำงานได้แม้จะเลยวัยที่เป็นอายุเกษียณของประเทศนะคะแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามีคนจำนวนหนึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เช่นพอถึงอายุไม่ว่าจะ55
อืม อืม
60ปีเนี่ยก็จำเป็นต้องออกจากงานเพราะว่าบริษัทองค์กร มีกำหนดเอาไว้ว่าให้ทำงานได้ถึงเท่านี้ยกเว้นเขาต่ออายุไปขึ้นอยู่กับเรามีความสามารถในการสร้างคุณค่ากับองค์กรต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเรื่องวันนี้ที่อยากชวนคุยก็เพราะว่า มีเสียงแตกค่ะ คือเฟิร์นก็เลยลองโยนคำถามไปแบบ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากพอดีไปเห็น article หนึ่งของทาง BBC เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเกษียณอายุ 75 ปี เฟิร์นก็เลยลองโยนคำถามไปในเพจของเฟิร์นก็คือ Wealth Me Up นะคะว่า เอ๊ะ พร้อมไหม ถ้าจะต้องเกษียณตอนอายุ 75
อืม
เชื่อไหมว่าไม่ถึง 10 นาทีอะค่ะ คนตอบเป็นร้อยเลยค่ะ
อืม
คือก็ตกใจว่าแบบโอ้โห แปลว่าคนเขาพร้อมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ เมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆพอสมควร แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโพสต์มา 4 ชั่วโมงนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์มาแล้ว 340 โพสต์นะคะ คือเฟิร์นยังไม่ได้ทำสถิตินะคะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปในทางไหน แต่ที่อ่านดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะมองว่า ถ้ากำลังกายยังมีกำลังสมองยังไหว คนจำนวนหนึ่งก็บอกว่าก็อาจจะไม่ต้องตีกรอบไหมว่าจะต้องเกษียณ 75 แต่ อาจจะให้สิทธิ์ในการที่คนมีศักยภาพทำงานต่อได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าวันนี้หลายประเทศเป็นแบบนั้น แต่คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะ
อืม
ก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว แค่ 50 เนี่ย <laughs> ก็อ่อมแล้ว ก็คือแบบไม่สามารถจะใช้กำลังตัวเองไปในการทำงานได้
อืม
บางคนก็บอกว่าเห็นเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ 55 ปีก็เริ่มที่จะไม่ค่อยทำงานและ ก็จะกลายเป็นปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในตลาดแรงงานหรือเปล่าอันนี้ก็มีหลายความเห็นที่แสดงกันไปนะคะ
อืม
ก็เลยอยากชวนคุยเรื่องนี้ด้วยค่ะคุณวาริน
คือมันหลากหลายมากเลยไงครับเข้าใจเลยว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานตาม passion แต่ต้องทำงานนี้ด้วยความจำเป็นในแง่ของเศรษฐกิจอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็อาจจะรอวันเกษียณเพื่อที่จะได้เก็บเงินก้อนแล้วก็ไปล่าฝันของตัวเองถ้ายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ถูกไหมครับเราก็เห็นเคสแบบนี้เยอะมากที่อ่ะเปิดรีสอร์ทเปิดร้านอาหารเปิดนู่นเปิดนี่จากเงินเก็บเพราะว่าอ่ะไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักแต่ต้องทำเพื่อความจำเป็นอย่างเงี้ยมาจนเกษียณใช่ไหมครับทำให้พอ
อืม
พูดถึงว่าจะเลื่อนอายุเกษียณเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศเนี่ยก็เดือดร้อนไงฝรั่งเศสเนี่ยชัดมากคืออย่ามาแตะวัยเกษียณของฉันฉันรอวันนี้มานานมันเหมือนโดนโกงอะนะมันเหมือนโดนแบบโดนหลอกอะคุณหลอกดาวอะอะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจ่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวมาตลอดในอย่างเงี้ยอันนี้ผมเห็นกับตาอะไรเงี้ยพอเราบอกให้เขาหยุด
ค่ะ อืม ใช
ให้เขาเลิกทำงานเนี่ยเขาจะแก่ลงในบัดดลเลยอะครับ
ถูกต้อง อืม
ครับ
จริงค่ะจริงค่ะเช่นเดียวกับพอดีมีญาติผู้ใหญ่หลายคนนะคะที่รู้จักเนี่ยก็เข้าสู่วัยเกษียณแล้ว ต้องบอกว่าในช่วงก่อนเกษียณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ fresh มากนะคะแล้วก็การพูดคุยการสนทนาเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความสนุกแต่พอวันที่เขาเกษียณเข้าสู่ปีที่4ที่5ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าบทสนทนาหรือแม้แต่นัยยะของความคิด mindset ของเขาก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรนะคะ
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมวันนี้มาคุยเรื่องนี้คุณวาริน
อืม
คือมันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะจากทาง BBC เขาไปรวบรวมหลายความเห็นมา หนึ่งในนั้นก็คือ Larry Fink นะคะเขาเป็น CEO ของทาง BlackRock BlackRock เนี่ยเป็นบริษัทที่บริหารจัดการเงินลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเขามี AUM หรือว่า Asset Under Management บริหารเงินเนี่ยที่อยู่ภายใต้การจัดการของเขาเนี่ยกว่า 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า 9 trillion ทีเดียว คือเขาออกมาบอกแบบนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำงานแล้วอย่างที่คุณวารินบอกเลยคืออาจจะเป็นงานที่เขามองว่ามันมีปลายทางของเวลาคือ 60 ปีเกษียณเพื่อใช้ชีวิตรับเงินบำนาญนะคะรวมถึงเขาจะได้สวัสดิการจากภาครัฐไปใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ยากแหละที่จะทำได้ในวัย 60 เพราะว่าคนเราเนี่ยอายุยืนขึ้น และมันก็แปลว่าเราต้องใช้เงินมากขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าอายุยิ่งยืนก็ยิ่งใช้เงินเยอะ2ก็คือเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราจะไปหวังพึ่งพารัฐ ก็น่าจะไม่ใช่ทุกประเทศที่สามารถทำได้ยกเว้นประเทศในแถบสแกนดิเนเวียและประเทศที่ไหล มีสวัสดิการจากภาครัฐค่อนข้างดีหรือแม้แต่ประเด็นที่3คือค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้นเยอะมากคือเงินที่เคยคิดว่าจะพอสุดท้ายพอเกษียณจริงอะค่ะก็อาจจะไม่พอก็ได้ดังนั้นวันนี้เราเลยเห็นหลายประเทศนะคะเริ่มที่จะขยับอายุเกษียณเฟิร์นก็เลยไปนำข้อมูลล่าสุดนะคะที่เขาคำนวณดูว่าแต่ละประเทศเขาตีกรอบอายุเกษียณไว้เท่าไหร่ที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่นะคะในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้จีนอินเดียอินโดนีเซียเนี่ยนะคะประเทศกลุ่มนี้ที่น่าสนใจคือนอกเหนือจากอายุเกษียณของเขาไม่เยอะแหละคืออยู่ราวๆ57ถึง65 ปี57 ปีคืออินโดนีเซียนะคะเป็นประเทศที่ตั้งอายุเกษียณไว้57 ปีอินเดีย58 ปีจีน60 ปีเกาหลีใต้62 ปีญี่ปุ่น65 ปี แต่ว่าเอาถึงเวลาจริงอะค่ะกลับพบว่าคนของชาติเอเชียเหล่านี้ ต้องทำงานต่อไป จนถึงอายุเนี่ยกว่า60 ปีกว่าวัยเกษียณที่ทางการกำหนดไว้ทุกประเทศเลย ญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดเกษียณ65แต่กลับพบว่าคนญี่ปุ่นโดยเฉลี่ยนะคะส่วนใหญ่ทำงานถึงอายุ68 ปี เกาหลีใต้เนี่ยกำหนดอายุเกษียณ62แต่กลับพบว่าเขาทำงานถึงอายุ66ปี จีนเนี่ยกำหนดอายุเกษียณ60แต่คนจีนส่วนใหญ่ทำงานจนถึงอายุ66ปีเช่นเดียวกับอินเดียกำหนดเกษียณ58แต่ ทำงานจริงอีก10ปีเลยค่ะไปเกษียณตอนอายุ67ที่แล้วเนี่ยคืออินโดนีเซียนะคะคือกำหนดอายุเกษียณค่อนข้างต่ำ57ปีแต่คนอินโดนีเซียส่วนใหญ่เขาทำงานจนถึง69ปีเลยคือเกือบ70ปีเลยนะคะก็เลยเห็นเลยว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคนเอเชียกำหนดอายุเกษียณค่อนข้างต่ำแต่ Effective retirement age ก็คืออายุเกษียณจริงๆ คือหยุดทำงานจริงๆเนี่ยสูงมากนะคะ ทีนี้ตัดภาพมาดูทวีปที่ต้องบอกว่าเป็นทวีปต้นแบบแล้วกันของ ใครหลายคนที่บอกว่าเขามีสวัสดิการในการดูแลที่ดีมากเลยนะ กลับพบว่าประเทศเกือบทั้งหมดของยุโรปนะคะ เขาเกษียณก่อนอายุเกษียณ คือส่วนใหญ่เนี่ยประเทศไม่ว่าจะเป็นไอซ์แลนด์นอร์เวย์เนี่ยเขากำหนดอายุเกษียณ 67 นะคะ
ครับ
เนเธอร์แลนด์เดนมาร์กอังกฤษ เยอรมนี สวีเดนเนี่ยกำหนดไว้ประมาณสัก 66 ปี ที่เหลือสวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ ฮังการี ออสเตรีย สเปน เบลเยียม ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะกำหนดไว้ 65 ปี แต่กลับเพราะว่าคนส่วนใหญ่คือกว่า 90% ของประเทศเหล่านี้เขาหยุดทำงานก่อนอายุเกษียณ แล้วเขาก็รอได้สวัสดิการในวันที่ถึงวันเกษียณตามกำหนดก็คืออายุ 65 ปี 66 ปี 67 ปี หยุดก่อนไม่เยอะค่ะ บางประเทศก็ประมาณสักอายุ 62 หยุดและเกษียณ 65 บางประเทศก็อายุ 64 หยุดและเกษียณ 66 เป็นต้น ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือพอเราเห็นแบบนี้ค่ะ มันก็เริ่มสะท้อนมิติว่าจริงๆแล้วโลกวันนี้ ดูเหมือนว่าการเกษียณเนี่ยมันจะยากขึ้นเมื่อเทียบกับ 30 ปีก่อนหน้า
ครับ
ก็คือรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรา
อืม
และมันจะยากขึ้นอีกนะ ในช่วง 30 ปีนับจากนี้ก็คือใครอายุ 30 วันเนี้ย ถามว่าจะเกษียณ 60 เนี่ยไม่น่าง่ายนะคะ เพราะอย่างที่คุยไปหลายอย่างแหละนะคะ คืออายุยืนขึ้นต้องดูแลตัวเองมากขึ้นค่าครองชีพก็สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยทาง Larry Fink CEO ของ BlackRock เนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ 65 แล้วแหละ ที่เป็นค่าเฉลี่ยของอายุเกษียณคนทั่วโลกที่ควรจะเป็น
อืม
แต่นับจากนี้ไป 75 is a new 65 ก็คือ
โอ้
มันจะต้องเป็น 75 แล้วแหละ
คือคนก็อายุยืนขึ้นนะครับแล้วก็สังคมสูงวัยเนาะ
ถูกต้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือที่เฟินอ่านคอมเมนต์ที่เฟินลงใน Wealth Me Up เนี่ยนะคะ คือหลายคนเขากลัวเฟินว่าซึ่งส่วนใหญ่ได้เห็นรูปโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีลูกเขาก็เลยกลัวว่าถ้าเกษียณ 75 เนี่ยเท่ากับจะปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่มาทำงานหรือเปล่า แต่เชื่อไหมว่าในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าพอประชากรอายุยืนขึ้น มันมีอีกมิติหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน คือเด็กเกิดใหม่ลดลง เด็กเกิดใหม่ลดเท่ากับกำลังแรงงานเข้าสู่ตลาดน้อยลงไปด้วย
อืม
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือในหลายประเทศค่ะ คนที่เข้ามาทำงานใหม่ จะน้อยกว่าคนที่ออกจากงานจากการเกษียณแปลว่าถ้าอัตรายังเป็นแบบนี้เกิดน้อยกว่านะคะ
ครับ
แล้วก็คนเข้าสู่ตลาดแรงงานยังน้อยแบบนี้ อนาคตจะเกิดการขาดแคลนแรงงานแน่นอน ซึ่งอังกฤษกำลังจะเจอและเร็วกว่าเพื่อนเลยปี 2029 นะคะจะเกิดอาการที่บอกว่าคนเข้าทำงานใหม่น้อยกว่าคนเกษียณบราซิลปี 2035 อินเดียปี 2048 ขณะที่ประเทศมีประชากรสูงมีอัตราการเกิดสูงอย่างอินเดียยังเจอเลยนะคะ
อืม
อเมริกาเนี่ยน่าสนใจคือแม้เขาอัตราการเกิดจะน้อยลงแต่ว่ากว่าเขาจะเผชิญปัญหาเนี่ยคือ 2053 ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องกลัวหรอกค่ะกำลังจะบอกสื่อไปแบบนั้นนะคะว่าถ้าวันหนึ่งที่มันถูกยืดอายุเกษียณไปสิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มาแย่งงานใครแต่เพราะมันไม่มีคนมาทำงานคนที่ยังสุขภาพแข็งแรงดีทั้งกายทั้งใจทั้งสมองเนี่ยเขาเลยยังต้องเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานนะคะ
อืม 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 อืมครับ แต่เนาะลักษณะของงานก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าคือเราต้องไม่ลืมว่ามันก็จะมี robot มันก็จะมี AI เข้ามาแทนที่งานต่างๆคือรูปแบบงานมันต้องเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถึงจะยังต้องทำงานถึง75เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของ upskill ต้องมีเรื่องของ reskill เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคงไม่ใช่เป็นการทำงานแบบเดิมแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้เองนะคะมีคนเคยตั้งคำถามไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมนะทำไมถึงต้องเกษียณตอนอายุ60ด้วยล่ะซึ่งตัวเลขเนี้ยมันไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เออ
เรื่องนี้นะคะทางด้านของอาจารย์ด้านประชากรและสุขภาพจาก London School of Hygiene and Tropical Medicine นะคะที่ชื่อว่า Rebecca Shear นะคะบอกว่า อายุไขของคนทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลาง 1850 แล้ว แต่อายุเกษียณไม่เปลี่ยนเลยซึ่งถ้าไปดูแล้วนะคะมันไม่มีความชัดเจนคือพูดง่ายๆคือไม่ได้มีที่มาชัดเจนว่าทำไมต้อง60แต่มี คำสันนิษฐานนะคะจากหลายๆท่านทีเดียวจากทั้งนักวิจัยด้วยจากอาจารย์ด้านการเงินด้วยจากหลายมหาวิทยาลัยนะคะพูดตรงกันบอกว่า เนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยอายุขัยของคนเนี่ย ในยุคปี 2000 ลงไปเนี่ยจะอยู่ราวสัก 60 กว่าปีคือบวกลบประมาณ 5 ปีนะคะ 60 ต้น 60 กลางเป็นต้นนะคะมันเลยกลายเป็นว่าเป็นคำสันนิษฐานนะคะว่าคนที่เขาตั้งอายุเกษียณในยุคนั้นเนี่ยก็อาจจะประเมินว่าเอาล่ะ ในเมื่อวันนี้คุณทำงานไปจนถึงอายุ 60 แล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องทำอะไรอีกสัก 3-4-5 ปีก็น่าจะทำให้สามารถจากไปได้อย่างมีความสุขนะคะพูดง่ายๆคือกำหนดตามอายุขัยของคนแต่ไม่ได้บอกว่าอายุขัยเท่ากับ 60 นะคะแต่ว่าขยับไปนิดนึงคือพอทำงานถึง 60 และอีกไม่กี่ปีก็จากโลกนี้ไปแปลว่าเขายังแข็งแรงอยู่นะในยุคที่เขาเกษียณตอน 60 เนี่ยแต่วันนี้ ก่อนโควิด -19 นะคะ
อืม
อายุขัยคนทั่วโลกขยับขึ้นแล้วนะคะเป็น 73 ปี
ครับ
แปลว่าถ้ายังตีกรอบว่าเกษียณ 60 เนี่ยนั่นเหลือเวลาหลังเกษียณยาวมากนะคะคือ 13 ปีด้วยกัน มันจะไม่ได้ทฤษฎีเดิมแหละที่มีการสันนิษฐานกันว่าเกษียณปุ๊บก็ใช้ชีวิตอีก
อืม
4-5 ปีก็จากโลกนี้ไปแล้วที่สำคัญวันนี้ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าคนที่อายุ 60 ขึ้นไปจนถึง 70 หรือ บางประเทศใน 80 ด้วยซ้ำยังแข็งแรงมากยัง active มากเราก็สุขภาพดีนะทั้งกายทั้งใจคือพูดง่ายๆพร้อมทำงานเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าคนกลุ่มนี้เขายังไหวยังไงก็ควรต้องเพิ่มอายุเกษียณเพราะภาครัฐดูแลไม่ไหวค่ะรัฐบาลทุกประเทศเลยนะคะไม่ได้ออกแบบมาจะดูแลคนที่อายุยืนถึง 8-90 ปีคือเขาแค่ตีกรอบว่า 6-70 ปีคือแม็กซิมัมที่เขาจะให้สวัสดิการผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็น Medicare ต่างๆหรือว่าเงินที่เป็นบำนาญเช่นเดียวกับบ้านเราจริงๆมีประเด็นเรื่องประกันสังคมว่าจะล้มละลายหรือเปล่าใน30 ปีข้างหน้าที่นักวิชาการก็มาตั้งคำถามด้วยเหมือนกันก็เพราะประเด็นนี้เลยเพราะว่า ทุกประเทศนะคะไม่ได้ตั้งว่าคนจะต้องอายุยืนและเขาต้องดูแลไปจนถึง 80-90 ปีดังนั้นยังไงเนี่ยหนึ่งวันนี้ เฟิร์นเชื่อว่ารัฐบาลหลายประเทศก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ว่าจะขยายอายุเกษียณไหมเช่นเดียวกับภาคเอกชนสองก็คือถ้ารัฐบาลไม่ขยายสิ่งที่วันนี้ทุกคนต้องทำก็คือต้องเตรียมพร้อมดูแลตัวเองเพราะอย่าลืมว่าในอดีตเราทำงานตีกลมๆนะคะอายุ25จนถึง 60 ปีเท่ากับ35
อืม
ปี เพื่อจะใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณราวๆสัก10
อืม
ปีเอาเงินเก็บสะสมเนี่ยก็คือ1ใน3มาใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณ
ครับ
ถูกไหมแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วถ้าเราอายุ
อืม
80-90 เท่ากับเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่อ่ะเพื่อที่จะใช้ชีวิตในวันที่เราไม่มีรายได้เลยอีก 20-30 ปีทั้งที่เราทำงานแค่30 กว่าปีเท่านั้นเองอันนี้ก็เลยเป็น โจทย์ตัวใหญ่ๆที่ชวนคิดกันค่ะ
แล้วมันก็เป็นภาระของรัฐบาลด้วยนะครับคุณศิรัถยาเชื่อว่าคง ได้เห็นที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียเยอะเลยนะครับที่ว่าคนไทย 66 ล้านคนยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงิน ได้บุคคลธรรมดาเนี่ย 10.3 ล้านคน
อืม
โดยมีผู้ที่มีภาระภาษีต้องจ่ายเนี่ยเพียงแค่ 4.717 4.17 ล้านคน
อืม
ยื่น 10.3 ล้านใช่ไหมครับจาก 66 คนเนี่ยแต่เสียภาษีจริงๆเนี่ย
ค่ะ
4.7 4.17 ล้านคนคิดเป็นเพียงแค่ 6.31% ของคนทั้งประเทศอ่ะ
ถูกต้อง
รัฐบาลจะเอาเงินจากไหนมาเลี้ยง <laughs> ยิ่งอายุยืนขึ้นแล้วถ้าเกิดเกษียณ 60 เนี่ยเราจะอยู่อีกกี่ปีอะถูกไหมฮะแล้วเป็น
ถูกต้องค่ะ
ค่าใช้จ่ายของรัฐไหมครับคน
อืม แน่นอนค่ะ ซึ่งเฟิร์นคิดว่าสิ่งสำคัญในหลายรัฐบาลที่เราเห็นอย่างเช่นในยุโรปนะคะฝรั่งเศสก็เป็นประเทศที่มีสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุทำไมก็ถึงต้องขยับ เพราะว่าการยืดเวลาเกษียณอายุของทางการออกไป เท่ากับเงินที่เขาจ่ายมันหายไป 5 ปีพูดง่ายๆคือเขาก็จะกักเงินเอาไว้ดูแลคนได้นานขึ้นตามอายุที่ยืนขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่ทำให้เป็นภาระการคลังมากจนเกินไป
ครับ
เช่นเดียวกันว่ายังไงในเอเชียเองต้องยอมรับว่าเรายังไม่ค่อยเห็นนะคะในมิติของรัฐบาลที่ยืดอายุเกษียณไปมากนักที่มากที่สุดที่เราเห็นคือญี่ปุ่น
อืม
65 ปี แต่ก็ถามว่าพอหรือเปล่าเราก็เห็นคนญี่ปุ่นโห8 9 10 100 ปียังแข็งแรงอยู่ก็มี
ใช่
ดังนั้นรัฐบาลยังไงต้องขยับเรื่องนี้แน่นอนไม่เช่นนั้นลำบากไม่ลำบากในยุครัฐบาลนี้ก็ลำบากในยุคลูกหลานของเขาแน่นอนล่ะค่ะของเราเนี่ยแหละนะคะ
ครับครับครับขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณเฟิร์น
ขอบคุณค่ะคุณวารินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น-ศิรัถยา อิศรภักดีนะครับ